เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในชีวิตประจำวันในทุกๆด้าน รวมถึงความก้าวหน้าของนวัตกรรมการเกษตร ที่มีส่วนช่วยยกระดับคุณภาพของเกษตรกรไทย จะดีแค่ไหน ถ้าในวันนี้เกษตรกรสามารถนำเทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานให้ง่ายขึ้น ประหยัดขึ้น สะดวกสบายขึ้นในทุกๆด้าน จะดีกว่าไหม ถ้ามีอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์การทำงาน และความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการสัมผัสสารเคมี ใหม่ โดรนการเกษตร DJI รุ่น AGRAS T ยี่สิบ บินสู่อีกขั้นของการดูแลอย่างมืออาชีพ ทำงานไว ได้งานคุณภาพ ผู้ช่วยเกษตรกรในการฉีดพ่นสารอย่างครอบคลุม ด้วยระบบปรับปริมาณการฉีดพ่นอัตโนมัติตามความเร็วของการบิน หัวฉีดจำนวน แปด หัว มีความละเอียดสูง พ่นเป็นละอองดี ทำให้พืชได้รับสารอย่างทั่วถึง รัศมีการพ่นกว้าง สี่ถึงเจ็ด เมตร ฉีดพ่นได้มากกว่า หนึ่งร้อย ไร่ต่อวัน ถังบรรจุสารขนาด ยี่สิบ ลิตร พร้อมไส้กรอง สอง ชั้น ลดสิ่งเจือปนที่จะอุดตันหัวฉีด ระบบปั๊ม สี่ ตัวอิสระ พ่นสารได้ต่อเนื่องและแม่นยำ ควบคุมง่ายใช้งานสะดวก ด้วย Smart Remote Control ที่มาพร้อมระบบพิกัดแบบ อาร์ ที เค กำหนดแผนที่แม่นยำถึงระดับเซนติเมตร สามารถควบคุมการทำงานโดรนได้มากถึง ห้า ลำพร้อมกัน ระบบควบคุม สาม แบบ ระบบควบคุมการทำงานอัตโนมัติ ระบบควบคุมการทำงานแบบกำหนดจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด และระบบควบคุมการทำงานแบบบังคับด้วยมือ หน้าจอแสดงผลขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว แสดงผลในระดับ Full เอช ดี ใบพัดจำนวน หก ใบ ช่วยให้โดรนทรงตัวได้ดี และบินอย่างนุ่มนวล สามารถรักษาระดับการบินได้ดี แม้มีหนึ่งใบพัดทำงานขัดข้อง สะดวกสบายในการทำงาน ด้วยถังบรรจุสารและแบตเตอรี่ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย สะดวกสบายในการบรรจุสารและง่ายในการบำรุงรักษา แขนสามารถพับเก็บได้ ทำให้ประหยัดพื้นที่และขนย้ายได้อย่างสะดวกสบาย มั่นใจด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย มั่นใจทุกระยะการบินด้วยระบบเรดาร์รอบด้านแบบ สามร้อยหกสิบ องศาในแนวราบที่สามารถตรวจสอบและหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ในระยะ ยี่สิบ เมตร หยุดก่อนชนได้ในระยะ สองจุดห้า ถึง สี่ เมตร ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุขณะทำงาน แบตเตอรี่คลายประจุอัตโนมัติ รักษาคุณภาพแบตเตอรี่ได้ยาวนาน แบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์คุณภาพสูง อายุการใช้งานนานถึง หกร้อย รอบการชาร์จ มีระบบคลายความร้อนในตัว ชาร์จไฟได้อย่างต่อเนื่อง มาพร้อมกับแท่นชาร์จเป็นระบบชาร์จแบบเร็ว สามารถชาร์จได้สูงสุดครั้งละ สี่ ก้อน ระบบชาร์จแบบเร็วใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อการชาร์จ หนึ่ง ก้อน สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ใหม่แอปพลิเคชัน เค ไอ Drone KUBOTA โดรนอัจฉริยะครบวงจร พิเศษเฉพาะลูกค้า KUBOTA เท่านั้น ผู้ช่วยในการบริหารจัดการโดรนการเกษตรอย่างมืออาชีพ โดยระบบแจ้งพิกัดและประวัติการทำงานของโดรน สามารถรายงานทุกความเคลื่อนไหวและผลการบินได้ตลอดเวลา แม้ไม่ได้อยู่หน้างาน ระบบช่วยคำนวณปริมาณสารเคมีที่ต้องใช้ในการฉีดพ่น ทำให้คำนวณปริมาณสารได้เหมาะสม ช่วยลดต้นทุนค่าสารเคมีในการฉีดพ่น ระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษา แจ้งเตือนเมื่อถึงช่วงการบำรุง ทำให้สามารถวางแผนการบำรุงรักษาและการใช้งานได้อย่างเหมาะสม ระบบจดบันทึกตารางการทำงานและรายรับรายจ่าย สามารถบริหารจัดการตารางการทำงาน รวมถึงสรุปรายรับรายจ่าย เพื่อบริหารงานรับจ้างได้อย่างมืออาชีพ มั่นใจในบริการหลังการขายของสยามคูโบต้า กับโครงการบริการบินอุ่นใจ บริการถึงบ้าน ตรวจเช็ค สอง ปี ปีละ สอง ครั้ง และยังมีสายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเทคนิคโดยช่างผู้ชำนาญ ฟรี หลักสูตรอบรมการบิน อบรม สาม วัน สอนโดยช่างผู้ชำนาญการ ได้รับการรับรองจากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น อุ่นใจด้วยอะไหล่แท้ พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานทั่วประเทศ สบายใจด้วยประกันภัยอุบัติเหตุชั้นหนึ่ง นาน สอง ปี หายห่วงทุกเรื่องกังวล เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นกับสยามคูโบต้าลิสซิ่ง บริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อที่มาพร้อมทางเลือกในการผ่อนชำระที่หลากหลาย ใหม่ โดรนการเกษตร DJI รุ่น AGRAS T ยี่สิบ บินสู่อีกขั้นของการดูแลอย่างมืออาชีพ KUBOTA นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต